แฮมิลตันขอแจมล่าดาวยิงด้วยคนดีพอซิวท็อปสกอร์
เชื่อ
2 ซีซั่นติดได้ กลายเป็นได้ลุ้นดาวซัลโวไทยลีก 1 ฤดูกาล 2022-2023 ไปอีกคนสำหรับอดีตดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาล 2021-2022 ที่ผ่านมาที่ทำได้กับหนองบัวพิชญเอฟซีก่อนตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพกับการท่าเรือสำหรับแฮมิลตัน ซัวเรซดาวยิงแซมบ้าที่ล่าสุดทำ1ประตูของเขาในเกมแพ้คาบ้านให้กับเมืองทองยูไนเต็ดไป
ใน
2-3 เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวนำดาวซัลโวร่วมกับศุภชัยใจเด็ดของบุรีรัมย์ที่ 13 ประตูเท่ากัน ล่าสุดแฮมิลตันได้ออกมาเปิดเผยว่าถึงตอนนี้แล้วหากเขาจะหวังดาวซัลโวก็คงไม่แปลกและเพ้อฝันโดยเขาบอกว่าเชื่อว่าตัวเองดีพอจะจารึกชื่อเป็นดาวซัลโวลีกสูงสุดของไทยได้2สมัยติดต่อกันอีกคนได้แน่นอนไม่กดดันตัวเองด้วยเพราะการทำประตูเป็นหน้าที่ของกองหน้าอยู่แล้ว
และจะ
สาวกสายฟ้าเซ็งเข้าซิดพักไม่ต่ำกว่า1เดือนหลังโดนย่ำเท้าจากเกมบอลถ้วย จากเกม FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแพ้ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 5-2 โดยโกลันคาซิตกองกลางอดีตทีมชาติเซอร์เบียรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีซึ่งเคยพาประเทศบ้านเกิดทะลุสู่รอบรองชนะเลิศยูโร 2011 ได้รับบาดเจ็บบริเวณเท้าและคาดว่าอาจจะพักนานเหมือนกันล่าสุดมีรายงานจากทัพปราสาทสายฟ้าว่าอดีตดาวเตะของเลสตาเบลเกตที่เคยปะทะกับนักเตะระดับโลกทั้งเนย์มาร์ คิเลียน
มา
เอ็มบัปเป้ เอดิสัน คาวานี อังเคิล ดิมาเรีย เตียโก ซินวา
จาก
เปเอเช อาจจะต้องพักอย่างน้อย1เดือนเท่านั้นแต่นั่นก็อาจจะทำให้เจ้าตัวพลาดไปหลายเกมในการเล่นให้กับทีมโดยเฉพาะใน3เกมของศึกไทยลีก 2022-2023 ที่จะแข่งขันในเดือนนี้จะหลีกทางให้กับทีมชาติไทยอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์กับซีเรียวันที่
ก่อน พบ
25 มีนาคมและพบกับ UAE ในวันที่ 28 มีนาคมซึ่งประกอบด้วยวันที่ 12 มีนาคมพบหนองบัวพิชยะ FC เยือนและวันที่ 18 มีนาคมพบขอนแก่นยูไนเต็ดเยา สำหรับอดีตดาวเตะของเลสตาเบลเกตที่เคยซัดกับโรเบโต ฟิมิโน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ จอร์จินโญ่ ไวนัลดุม เฟอร์กิล ฟานไดในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่น 2018-2019 ทำไปแล้ว 11 ประตูให้กับบุรีรัมย์ในศึกไทยลีก 2022-2023 ซึ่งเจ้าตัวเป็นรองดาวซัลโวของทีมในเวลานี้อีกด้วย